วันนี้ฉันจะพาทุกคนมาดูนิทรรศการ 30 ปีของวง paradox ค่ะ วง paradox เนี่ยถือเป็นวงแรกและวงเดียวในชีวิตฉันเลย ที่ฉันตั้งตัวว่าเป็นแฟนคลับคนหนึ่ง ติดตามมาตั้งแต่อายุประมาณสัก 13-14 ประมาณนั้นอยู่ม.ต้นอยู่เลยนะ ก็คือฟังแทบทุกวันในวิทยุที่เขาเปิด ฟังมาตั้งแต่ที่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า paradox คืออะไร แต่พอโตขึ้นมาพอได้เห็นได้แบบมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึง ก็เอ๊ะ นี่มันเป็นวงที่เราเคยฟังนี่หว่า แล้วก็เลยติดตามฟังมาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ paradox เป็นวงเดียวเลยก็ว่าได้ที่ฉันน่ะตามไปในหลาย ๆ ที่ไม่ว่าจะเป็นดอกเฟสก็ตาม 14 ปีพรดก็ตามงานเปิดตัวหนังสือต่าง ๆ งานนั้นงานนี้แถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไปหลาย ๆ งานมา ซึ่งปกติฉันเป็นคนไม่ชอบตาม แล้วก็แบบไม่ค่อยชอบไปอะไรที่ที่มันคนเยอะๆขนาดนั้น แต่เป็นที่น่าเสียดายมากเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตเซอร์คัสนะคะ คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของเขาไม่ได้ไปดูค่ะ เพราะว่าตอนนั้นคือยังเด็กมากๆ แต่เธอเชื่อไหมว่าฉันอะนั่งดูซีดีซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นแบบโหไม่รู้กี่สิบรอบ ทุกวันนี้ในโซเชียลอะไรยังไง ฉันก็ยังไปตามหาดูอยู่ ส่วนคอนเสิร์ตครั้งที่ 2 ค่ะ โดดไม่รู้ล้ม อันนี้ฉันได้ไปด้วยนะแก แล้วก็ยังเป็นคอนเสิร์ตที่แบบตราตรึงใจแบบในชีวิตที่แบบจดจำจะจดจำไปตลอดเลย เพราะว่าสนุกมากประทับใจมาก แต่คอนเสิร์ตล่าสุดที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่ได้ไปเพราะว่ากดบัตรไม่ทัน คือตั้งใจว่าอยากจะได้เป็นโซนนั่ง ซึ่งพอกดเข้าไปปุ๊บภายในพริบตามันหมดเลยค่ะ รอบแรกทั้งนั่งทั้งยืนหมดเกลี้ยงเลย พอเปิดรอบสองฉันก็รีบเข้าไปค่ะ หมดอีกแล้วค่ะ เหลือแต่ยืน ซึ่งทำไมไม่เอายืนเหรอ เพราะว่าจะพาลูกไปด้วย ลูก2 ขวบ1คน7 ขวบคนนึงยืนไม่ไหวจริง ๆ ก็อยากจะพาเขาไปแบบร่วม joy moment นี้ด้วย แต่โอเคไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ได้ไปฉันฝากเลยนะ ขอให้คนที่ได้ไปอะโดดแทนฉันหน่อย คือคิดว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่เหล่าบรรดาแฟนคลับเนี่ยคงจะฟินมากๆแน่ๆ ฉันก็ขออยู่เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ที่บ้านแล้วกัน อย่างน้อยได้มาเนี่ยนิทรรศการ 30 ปีของวงก็คือโอเคมากๆแล้ว และลูกสาวกับลูกชายก็คือ enjoy กับงานนี้มากอยู่ตรงบ่อบอลแบบนานมากๆเลย ก็อย่างที่พี่ต้าได้แจ้งไว้นะคะว่าคอนเสิร์ตนี้พลาดไม่เป็นไรอีก 10 ปีค่อยเจอกัน ซึ่งอีก 10 ปีก็คืออายุฉันเท่าไหร่คะ เกือบ 50 แล้วค่ะ ฉันจะโดดไหวหรือเปล่า ถึงตอนนั้นก็คือต้องไหว้วานให้ลูกกดบัตรให้แล้วนะ กดเองไม่ไหวจริง ๆ ก็อยากจะฝากทุกๆ คนที่เลื่อนมาดูคลิปนี้นะคะ ทั้งเป็นแฟนคลับหรือเป็นแค่แบบขาจรที่ผ่านเข้ามา ลองเปิดใจนะ ฟังเพลงชมการแสดงของวงวงนี้สักนิดหนึ่งแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นวงที่แบบให้ความสุขอย่างแท้จริง แล้วก็แบบสนุกสนานมากไปดูคอนเสิร์ตสดๆทีไรเนี่ยโหแบบมันมากๆจริงๆ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งคนชราเลยนะจะบอกให้ และนี่ค่ะเป็นตู้สติกเกอร์คือดูงานมาหมดแล้ว ก็เห็นตู้สติกเกอร์มันว่างๆอยู่ไม่ใช่ตู้สติกเกอร์สิมันเป็นรูปแบบ photo booth โหพูดซะฉันก็ได้เข้าไปถ่ายมา 160 บาทจะบอกว่า แชะแล้วแชะเลยนะคะ ไม่มีการแบบ retake อะไรใด ๆ ทั้งสิ้นพลาดแล้วก็พลาดเลยคือ 160 บาท ไม่คิดจะให้แก้ตัวหน่อยเลยเหรอ แล้วเธอดูนะ เดี๋ยวฟิลเตอร์นะ คือมาแบบโอ้โหก่ำแดด หน้าดำ ไม่แน่ใจว่าแบบเป็นคอนเซปต์เขาที่จะต้องทำฟิลเตอร์ประมาณนี้ หรือมันเป็นฟิลเตอร์ของตู้ที่มากับตู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว อยากจะบอกว่าไม่มีความแบบคิกุอโนเนะอะไรใด ๆ คือมาแบบก่ำเลือดก่ำหนองช้ำเลือดช้ำหนองสุดๆ แต่มันก็มีแบบฟิลเตอร์ตอนท้ายให้เลือกนี่มีขาวดำมีแบบซีดมีแบบอะไร แต่คือดูในจอมันไม่สวยอันแรกมันสวยสุดอะเนี่ยดูดิอันแรกมันน่าจะดูสวยสุดแล้วอะแต่พอปริ้นออกมาคือมันแบบช้ำเลือดช้ำหนองของจริง คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละค่ะ ใครที่แบบอยากไปชมนิทรรศการ 30 ปีของวงนะคะ เข้าไปได้เลยนะที่ตึก River City นะคะ แบบฉันนั่งจากไอคอนสยามใช่ปะข้ามเรือ ข้ามฟากไป เดินอีกนิดนึงก็ถึงแล้วนะ อยู่ชั้น 3 ก็ลองมาดูเนี่ย คนเริ่มเยอะแล้วดีนะ ตอนแรกไปคนไม่ค่อยมี แล้วมันต้องลงทะเบียนก่อนด้วยนะ เธอเตรียมตัวไปดีๆ